ไม่ค่อยถูกกันก็เลยไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยสะดวกใจครับ
มันจบไปนานแล้วไง
อ๋อ
จบไปสักพักแล้ว
โอเคนะคะ
ไป
ไป 5 4 3 2ความรู้สึกเลยค่ะทะยานสู่150 ล้านแล้วค่ะอิงฟ้า
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็เหนือความคาดหมายของเรา แต่จริงๆก็เราก็อยากเห็นภาพยนตร์วิมานหนามไปให้ได้ไกลที่สุดนั่นแหละค่ะ ก็ยังแอบหวังว่า feedback จากที่ถ้าได้ฉายจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็จะรอดูว่าจะแบบเป็นยังไงเนี่ย
เจบารุ
ครับผมก็เหมือนกันคือจริงๆเราก็จริงๆพวกเราทุกคนแหละไม่ได้คิดว่าแบบหนังมันจะไปไกลขนาดนี้แหละเราก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ขอบคุณที่แบบจริงหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่อาศัยกระแสการบอกต่ออย่าง แบบที่ทุกคนแบบบอกต่อกันอย่างรุนแรงอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอเหมือนเขาไปดูกันมาแล้วเขาก็ รีวิวกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็อ่านตลอดแล้วรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆที่เหมือนอีเวนต์แฟนคลับพวกเราเองนะก็ยังแบบช่วยกันแบบโปรโมทอะไรเงี้ยเออแล้วก็มาทำให้หนังแบบเติบโตขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากแล้วก็ผม happy มาก
เก่งแล้ว
เก่งก็รู้สึกดีใจมากๆครับเก่งว่า100 ล้านหรือ150 ล้านเก่งว่ามันเป็นรางวัลสำหรับทีมงานทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหรือว่าทีมงานเบื้องหลังทุกคนผู้กำกับทุกคนเก่งว่ามันเป็นกำลังใจที่ ผู้กำกับหรือทีมงานเก่งๆแบบนี้จะได้ทำงานทำผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับใช่
การไอ้ แต่ละช็อตแต่ละซีนในหนังได้รับการพูดถึงอยู่เยอะมาก ในฐานะแสดงเป็นไงบ้างอะครับ
เราก็รู้สึกดีเนาะที่เขาตัดเรามาเป็นมีม <laughs> เออแล้วมาใส่คำพูดอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมเห็นได้มีมที่อะไรนะที่มีน้ำมีเลือดอ่ะ
อ๋อเออแบบว่า
อ๋อ
เออ
วันนี้เป็นไงบ้างก็ยังไหวยังโอเค
ก็ยังไหวอยู่
<laughs> เออมีผมเองไปเออจริงๆแบบเรารู้สึกดีเรารู้สึกดีไม่ว่ามันจะออกไปในแง่มุมไหนอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมันพอเขาแบบรู้สึกกับซีนใดซีนหนึ่งนั่นหมายความว่าหนังเรา
เรื่อยๆเรื่อยๆ อืม
accomplish หมายความว่าหนังเรา complete ในหน้าที่ของนักแสดงว่าเออแบบ เหอมันแบบติดอยู่ในใจทุกคนอะไรเงี้ยเออ
อิงฟ้าเป็นไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆก็ ดีใจที่จริงๆหนังอะมันไม่ได้คนไม่ได้ดูไม่ได้แกะรหัสแค่เรื่องของ ความสัมพันธ์ในตัวละครแต่ว่ามันมีเรื่องของสิ่งที่มันสะท้อนสังคมด้วยอย่างเช่นจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือหลายๆจังหวัดแล้วคนพูดถึงเรื่องว่าเฮ้ยจังหวัดนี้ไม่มีโรงภาพยนตร์ให้ได้ดูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแรงกระเพื่อมที่แบบว่าคนพูดต่อกันต่อกันว่าอยากไปดูเรื่องนี้หรือหลายๆคนที่แบบอยากไปดูแต่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงไม่มีโอกาสได้ดูเขาก็มาแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูเองหนูก็ได้อ่าน feedback หลายๆอันแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจที่แบบคนเขาแกะรหัสที่สิ่งที่ตัวผู้กำกับเบื้องหลังเขาก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
น้องเก่งเองก็มีซีนที่ถูกพูดถึงเยอะในหนังเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ครับผม ก็รู้สึกดีใจมากๆครับประเด็นที่เก่งสนใจมากๆคือประเด็นเรื่องชายขอบครับด้วยความที่เก่งเป็นอยู่ในพื้นที่ห่างไกลด้วยจังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่แบบแทบจะเป็นจังหวัดที่เป็นทางผ่านระหว่างเชียงรายกับเชียงใหม่เลยอะไรแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆแล้ว
อืม
อย่างแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็เป็นประเทศเป็นโทษครับเป็นจังหวัดที่แบบห่างไกลมากๆเป็นจังหวัดที่มีรายได้น้อยมากๆเลยถ้าเทียบกับสถิตินะครับแล้วก็ เห็นพี่ๆแฟนคลับบอกว่าแบบมันใช่เลยนี่คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจริงๆอะไรแบบนี้
ค่ะ
อืม
ซึ่งทีมงานแบบ research มาดีมากๆเลย
อืมอ่ะกับอิงฟ้าล่ะคะฉายานางเอกร้อยล้านตอนนี้ค่ะ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถึง 100 ล้านนี่สำหรับหนูจริงๆมันไม่ได้ง่ายเนาะ มันก็ยากมากๆสำหรับคนคนหนึ่งซึ่งจริงๆก็ต้องขอบคุณทาง GDH ที่เขาเห็นแบบว่าศักยภาพของเรารวมถึงนักแสดงทุกคนทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังที่เราไปด้วยกัน รู้สึกว่ามันไม่ได้รู้สึกดีใจคนเดียวอะรู้สึกว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกับเราที่มันภูมิใจแล้วก็หนังเรื่องนี้คืออย่างที่บอกไปถ้าได้ฉายไปประเทศเพื่อนบ้าน เราก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนไทยอะที่ผลิตผลงานออกมาแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันตีแผ่ทั้งเรื่องของเพศสภาพเรื่องของสังคมเรื่องของความสวยงาม แล้วก็อารยธรรมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะได้ทำให้ ทั้งตัวแฟนคลับคนที่ support เราทั้งแฟนคลับของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาน่าจะภูมิใจไปพร้อมๆกันด้วย
มันรู้สึกคำนำหน้าคำนี้รู้สึกไงบ้างนางเอกร้อยล้าน
ก็ดีใจค่ะก็ดีใจก็โหเหนื่อยมาเยอะเนาะแล้วก็เราก็เจอคำสบประมาทมาก็เยอะแล้วก็ไม่เคยที่จะแบบไปตอบโต้อะไรแต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความสำเร็จที่เราเอามาตอบกลับได้อย่างแบบ มันก็สะใจดีสะใจสะใจสะใจ
ให้ผลงานเป็นตัวตอบ อืม
พี่เจเองก็พระเอกร้อยล้านเหมือนกันนะ
เจฟล่ะคะ พระเอกร้อยล้านค่ะ
ก็ จริงๆก็รู้สึกว่าแบบ เออ มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของใครหลายๆคนด้วยไง
อืม
อย่างเราสามคนตรงเนี้ยก็คือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราเลย
อ่า
แล้วก็พี่บอสเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ยที่แบบได้ลองทำสิ่งนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันคำว่า100 ล้านมันเหมือนเป็นการบอกว่าแบบงานของเราอ่ะมันได้แผ่กระจายไปให้คนที่แบบไม่รู้เป็นใครด้วยมาซ้ำมาดูอะไรเงี้ยแล้วโดยที่มันเป็นงานที่เราแบบตั้งใจมากๆก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆกับการที่มันไปไกลขนาดนี้โดยเฉพาะมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกดีแล้วก็หวังว่าหนังมันจะทำให้ใครหลายๆคนได้แบบ message อะไรบางอย่างที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แล้วก็คิดว่าหวังว่ามันจะไปไกลออกจากประเทศนี้ไปอีกอะไรเงี้ยครับผม
น้องเก่งเองก็มีส่วนที่ทำให้หนังเรื่องนี้สู่ทะยานสู่100
ครับ
ล้านได้
ก็ดีใจมากๆครับก็อย่างที่บอกว่า หลายๆคนเป็นผลงานเรื่องแรกของทุกคนเลยแล้วก็เก่งคิดว่าแบบ โอ้มันเกินฝันมากๆครับแล้วก็เก่งว่ามันคุ้มกับความทุ่มเทที่ทีมงานนักแสดงทุกคน
อืม
ได้ทำลงไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเหนื่อยกันมากด้วยความที่เป็นโลแบบต่างจังหวัดหมดเลยอะไรแบบนี้มันมีการถ่ายทำที่แบบหนักมากๆก็คุ้มค่า
ครับคุ้มค่าแล้วที่เป็นลม
ครับผม <laughs> คุ้มค่าอะไรที่เป็นโล
<laughs> เออ
เอออันจริงนอกจากในไทยแล้วไปฉายที่โตรอนโตด้วยตอนนี้
การเดินทางของ
ค่ะ
เขารู้สึกไงบ้างที่แบบหนังเราได้ไปถึงนู่นละ
วิมานหนามกำลังจะไปหลายหลายประเทศแล้ว
โอ้จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่โตรอนโตด้วยจริงๆตอนนี้เรากำลังจะไปฉายที่ Southeast Asia ในบางประเทศด้วย แล้วก็ มีออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ใช่ครับผมซึ่งก็ คือมันก็ไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเนาะแล้วก็เราก็เฝ้ารอ feedback ว่ามันจะเป็นยังไงจากการที่มันได้ไปฉายแล้วมันก็เป็นเกียรติจริงๆครับ
แต่ส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจที่สุดคือเพลงประกอบ
ครับผม
เป็นไง
อ๋อเพลงดีนะครับเนี่ยเพลง ดีเลย
<laughs>
นักร้องเขาก็หน้าตาดีนะครับ
ให้
ครับ
พี่เขาเป็นคนพูด
อ๋อให้เขาเป็นคนพูด ผมล้อเล่นนะแต่จริงๆคือ
คือเพลงนี้เป็นที่ที่กล่าวพูดถึงเยอะมากเจฟใช่ไหม
ครับ มันเป็นเพลงหนึ่งที่ตอนแบบ เราฟัง ก่อนที่จะไปดูหนัง กับหลังดูหนัง มันแบบให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเหมือนกัน เราก็รู้สึกว่ามันก็แม้อีเวนต์เราอ่ะพอเราปล่อยเพลงเรามันก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอวันเนี้ยเหมือนแบบเราได้ feedback ที่แบบล้นหลามกลับมาอะไรเงี้ยว่ามันแบบ พอมันทำให้เข้าไปถึงเนื้อหนังมากขึ้นก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในการที่ทำ OST เนี้ยมาเหมือนแบบ มัน complete แล้วอะไรเงี้ยในการที่ทำมาแล้วมันเหมือนต่อกัน คนที่ไปดูหนังก็กลับมาฟังเพลงต่อฟังเพลงต่อก็คิดถึงตัวละครกลับไปดูหนังต่ออีกรอบหนึ่งใช่
อ่ะอิงถามย้อนเลยอิงฟ้ารู้สึกไงบ้างคะที่หนังเราได้แบบ go inter ไปต่างประเทศหลายๆประเทศ
เราก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาก็จะได้เห็นศักยภาพของเรา เพราะว่าอย่างส่วนตัวหนูเองเราก็มีแฟนคลับที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านที่จะได้ดูเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่เขาก็เฝ้ารอคอยกันเนาะ
อืมอืมอืม
เราก็อยากจะลุ้นด้วยว่าเฮ้ยถ้าภาพรวมมันออกมาแล้ว หนังเรื่องนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนเรื่องของรายได้
เออ
เรื่องของการตอบรับที่ดีอะไรเงี้ย
อันจริงๆมีโอกาสแบบเหินฟ้าไปหาแฟนๆที่นู่นไหมแต่ละทุกคน
จริงๆผมว่าก็น่าจะมีโอกาสนะใช่ครับผมไปเที่ยว
ก็น่าจะมี
เออไปเช็คเรตติ้ง
<laughs> อ๋อไปดูไปแบบไปเจอทุกคนอะไรเงี้ยเพราะเชื่อว่าเราก็อยากเจอแหละนะครับผม
อ่า
ได้ <laughs> โอเคครับไปต่อ
วันนี้มันรายได้มันถึง110 ล้านแล้วไม่น่าจะเกินกลางอันนี้น่าจะ150
ครับครับ
ล้าน
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเกินกลางเดือนนี้150 ล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือ <laughs> จริงๆเรา แค่ไม่ว่ามันจะเท่าไหร่อะต่อให้มัน100 ล้านหรือ150 ล้านอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการบอกมากกว่าว่า replay กลับมาที่ทีมงานนักแสดงทุกคนว่าแบบ เหนื่อยความเหนื่อยของเรามันคุ้มค่าแล้วนะ แล้วก็หนังมันได้ไปไกลขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยผมว่าไม่ว่าจะเป็นหลักเท่าไหร่ตอนนี้เรา happy มากแล้ว
แต่ฟ้าว่าสิ่งที่เราแบบดีใจไปมากกว่านั้นก็คือเหมือนเรื่องเนี้ยตอนแรกเราอ่ะก็มีคุยกันกับทางทีมงานว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้คนต่างจังหวัดเขาเข้าถึงเนื้อเรื่องแบบนี้เพราะเรากลัวว่าอาจจะเป็นแค่แบบคนกลุ่มใหญ่หรือเฉพาะกลุ่มที่จะเข้าใจพล็อตเรื่องของวิมานหนามหรือเปล่าแต่ว่าเรามาดู
อืมอืม
feedback ยอดรายได้อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบของกรุงเทพและปริมณฑลเชียงใหม่โอเคในจำนวนที่เราโอเคแล้วแหละแต่ว่าสิ่งเหนืออื่นนั้นคือที่ดีใจคือ อีกจำนวนที่เยอะมากๆก็มาจากทั่วประเทศที่เป็นต่างจังหวัด ซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราว่าเราทำสำเร็จแล้วที่ทำให้มันแบบว่าเรื่องนี้เข้าถึงคนได้ทั่วประเทศจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
คืองานอดิเรกของผมคือการเช็คโรงทุกวัน
เช็คโลก
ก็เต็มไหมไง
ใกล้ๆเวลาบ่ายโมงเข้าไปดูสิ
เออ
ดูทุกจังหวัดอ่ะ
คือตอนนี้ว่างปุ๊บเช็คเลย
ว่างปุ๊บเช็คเลยผมอยากดูว่าเป็นยังไงบ้างเขาแบบได้เข้าไปดูหนังเราไหมหรือจังหวัดไหนอ่ะจังหวัดนี้อ่ะโอเคโอเคอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม
เออ
ก็แบบรู้สึกดีมีความสุขทุกครั้งที่ได้เช็คลง
เออ
ครับผม
อ่ะจริงอยากให้ฝากหน่อยละกันใครที่แบบว่ายังไม่ได้ไปดูหรืออยากแบบจะน่าดูดีไหมอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ดู
เออเรื่องหนังนี้น่าดูเพราะอะไรทำไมต้องดูเรื่องนี้
ใครก่อนดี
ให้เก่งก่อน
ไอ้
อ่า
ได้ครับ ก็ขอฝาก <coughs> ขอฝากอะไร <laughs>
เช้า
เป็นมุก
ขอฝาก
อยู่เช้า
ครับเป็นมุก
เช้า
เช้าเช้า
เช้า
อยู่เช้าอยู่เช้า
เช้าลิ้น
แฮ่
อยู่
มันพันแห่แห่
ฝ่าแฮ่
ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามด้วยนะครับ ก็รับรองว่าทุกคนจะลุ้นไปกับทุกตัวละครครับผมแล้วก็มีอีกหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจที่ทุกคนได้ตกตะกอนนะครับ ถ้าดูหนังเรื่องนี้จบครับผม
อืมอิงฟ้า
อีฟ้าล่ะคะไม่ต้องดูเรื่องนี้
ก็เลย ก่อน
ขอคิดก่อน
ก็ขอฝอก ครับผม <laughs> ครับผมก็จริงๆจริงๆ เดี๋ยวเราก็ขำนะ คือเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่แบบว่า ตั้งแต่ต้นจนจบอะผมรู้สึกภูมิใจทุกนาทีของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยแล้วก็คือเชื่อว่าทุกคนเข้ามาดูอะจะได้อะไรบางอย่างกลับไปแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่าจริงๆแล้วอะคือเปิดใจเข้ามาดูเลยแบบว่ามันจะเป็นโลกหนึ่งที่เราไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแล้วมันเป็นโลกใบหนึ่งที่ถูกสร้างมาแบบอย่าง detail มากๆโดยทีมงานเขาแบบ ทุกๆฉากทุกๆบ้านทุกๆ detail มันหาไม่ได้ที่ไหนแล้วแล้วมันเป็นเหตุผลว่าหลายๆคนแบบกลับไปดูซ้ำเพราะว่าเราหาตัวละครเหล่านี้เราหาโลกแบบนี้มันไม่ได้ที่ไหนแล้วเราคิดถึงพวกเขาเราคิดถึงสถานที่อย่างเงี้ยเราก็จะกลับมาสู่ตรงนี้ตลอดอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าทุกคนจะแบบได้อะไรบางอย่างแล้วก็หลงรักในมวลความเป็นแบบไทยความเป็นแบบ ความเป็นแม่ฮ่องสอนความเป็นสุเทียนที่มันเป็นแบบไทยมากๆอะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากหนังเรื่องนี้แล้วก็เพลงประกอบด้วยครับผมเหมือนวิวาครับ
อ่า ไปอิงฟ้าล่ะคะ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูศิลปะการทำ
โอ้เธอไม่เล่นอันนั้นเลย ขอฟอก
หนูหยุดไม่ได้
โอเค
ก็ <laughs> เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ อยากให้ทุกคนมาดูศิลปะการทำภาพยนตร์ของพี่บอสแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านรวมถึงศิลปะการแสดงของพวกเราที่เราสร้างตัวตนขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นทองคำเป็นพี่เสกเป็นจิงนะหรือว่าเป็นแม่แสงซึ่งเราเชื่อว่าจริงๆการใช้ชีวิตอะมีคนแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆแล้วก็อยากให้เรื่องนี้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งอย่างเรื่องของรายได้เรื่องของสถานที่เนาะที่อยากให้คนได้รู้จักจังหวัดแม่ฮ่องสอนมากขึ้นรวมถึงเนื้อเรื่องที่อยากจะพาอย่างที่เจฟบอกคือไปอยู่ในโลกของวิมานหนามที่
ครับ
เราพยายามที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นภาพสะท้อนหลายๆอย่างในสังคมที่มันเกิดขึ้นจริงๆซึ่งเรื่องนี้พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆแบบมากๆจริงๆในการถ่ายทำรวมถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนอยากฝากวิมานหนาม
อืม
ที่ตอนนี้เราก็ทะยานสู่ 150 ล้าน
อืม
เกินความฝันของพวกเราแล้วแหละแต่ก็รอดูได้แต่รอดูว่าเอ๊ะจะไปได้ไกลสุดเท่าไหร่ที่ไหนเนาะ
อืมใช่
ครับ
แล้วก็ฝากด้วยละกันถ้าสมมติว่ามีแบบว่า feedback ที่คนดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงอยากให้ทุกคนแบบช่วยกันแชร์เราก็จะรออ่านรอดู feedback กันว่าทุกคนชอบมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยเหมือนทุกแต่จริงๆทุกตอนนี้ทุกวันนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
อืม ใช่ ครับผม ก็เพลินเพลินมาก
อืม
ก็เพลินถ่ายไปถ่ายไป
ถ่ายแท็กเพลินมาก ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
อืม
ครับ
นะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค
ะ
ขอบคุณครับผม
รับ
ไอเสนอนะคะ ป้าลอย